สวัสดีครับ อยู่กับผมบอลจากช่อง Sports Story วันนี้ผมจะมาพูดถึงแชมป์โลก 8 รุ่นผู้ยิ่งใหญ่ เขาคนนั้นก็คือ The Pac-Man mannypacquiao mannypacquiao นะครับผมกลายเป็นนักชกที่มีชื่อเสียงโด่งดังไปทั่วโลก และเป็นนักมวยเอเชียคนแรกที่สามารถครองแชมป์โลกได้ถึง 8 รุ่น และเขายังถูกยกย่องนะครับให้เป็นนักมวยที่ดีที่สุดที่เทียบกันปอนด์ต่อปอนด์โดยปาเกียวมักจะได้รับการติดต่อให้ไปชกที่อเมริกาอยู่บ่อยๆ โดยค่าตัวที่ได้รับต่อครั้งนั้นไม่เคยต่ำกว่า 30 ล้านบาท mannypacquiao นะครับผมเขาคือนักมวยสากลอาชีพและนักการเมืองชาวฟิลิปปินส์แชมป์โลกมวยสากลรุ่นคนแรกของโลกพื้นฐานของเขานะครับครอบครัวของเขามีฐานะที่ยากจนมากๆ และพ่อแม่ของเขาก็แยกทางกันตั้งแต่เขายังเด็กๆ ปาเกียวจึงต้องชกมวยเพื่อหาเงินมาเลี้ยงอาชีพและเขาเริ่มต้นชกมวยตั้งแต่อายุ 14 ปี โดยการชกมวยสากลสมัครเล่นเกียวเก่งกาจถึงขั้นติดทีมชาติฟิลิปปินส์โดยทำสถิติการชกมวยสากลสมัครเล่นไปด้วยการชนะ 60 ครั้งแพ้ 4 ครั้ง ในปี 2553 นะครับผม mannypacquiao ได้รับสมัครเลือกตั้งเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดซาลังกานี ที่ประเทศฟิลิปปินส์บ้านเกิดของเขา โดยการเลือกตั้งในครั้งนั้นนะครับผมปาเกียวได้รับชัยชนะไปอย่างขาดลอย คะแนนเลือกตั้งของเขานะครับผมได้ไป 66.35%ทิ้งห่างคู่แข่งไปอย่างขาดลอย นี่นะครับความพยายามของ mannypacquiao ได้ขึ้นเป็นแชมป์โลกดังไปทั่วโลก และยังมีชื่อเสียงในประเทศของเขา ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผมและถ้าใครชอบเรื่องมวยบาสเกตบอลเข้ามาดูกันได้เลยนะครับผม